เจริญธรรม เจริญสุข สวัสดีญาติโยม พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททั้งหลาย ที่เราต้องมาปฏิบัติธรรม ก็เพราะขันธ์ห้า มันเป็นทุกข์ คนเราเกิดมามีขันธ์ห้า ก็คือกายและใจ เบื้องต้นของขันธ์ห้า มันแสดงอาการประดุจว่าสุข มันจะเที่ยง ยั่งยืน ไม่เดือดร้อน ไม่เจ็บปวด เหมือนกับ เป็นที่ ควรยั้งจิตลง ควรยึดมัน เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่จะสามารถ เสวยสุขเวทนาได้ สุขเวทนาแปลว่า ความเสวยความสุข แต่ว่าสุขเวทนาเป็นเหยื่อล่อ ให้เราจมปักอยู่ในทุกข์ อย่างถอนตัวไม่ขึ้น บุคคลผู้ไม่มีปัญญา ย่อมหลงไหลในสุขเวทนา และต้องจมปัก อยู่ในทุกข์อย่างถอนตัวไม่ขึ้น เหมือนปลาโง่ ที่ชื่นชอบไส้เดือนจึงติดเบ็ด สุขเวทนาที่โลกใส่มาให้ เพื่อหลอกล่อสรรพสัตว์ ให้จมปักอยู่ในห้วงกาม ก็เปรียบประดุจไส้เดือน ที่เกี่ยวเบ็ดไว้ พอหลงกินไส้เดือนจึงติดเบ็ด อันนี้ บุคคลที่เกิดมาในโลก จะมาเสวยสุข ในเบื้องต้นของชีวิต ร่างกายที่อาศัยเป็นเครื่องมือในการเสวยสุขเวทนา ยังดูกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวย กระฉับกระเฉง จึงสามารถหลอกล่อผู้ไร้ปัญญาให้หลงติดกับ ไม่สามารถจะดิ้นรนหนีพ้นออกได้ แต่บุคคลผู้มีปัญญาเทียบเคียงมองเห็น รู้ซึ้งถึงความไม่เที่ยงของร่างกายสังขาร ร่างกายสังขารที่เราจะอาศัยเป็นแดนที่จะเสวย รสของโลก รสของโลก ที่ธรรมชาติเอามาเป็นเหยื่อล่อ ก็คือรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย แล้วก็สัมผัสนุ่มนิ่ม ชื่นชอบใจ อันนี้เป็นเหยื่อล่อ เรียกว่ากามคุณ เป็นคุณของกาม คำว่ากามคุณ หมายความว่า กามมีทั้งคุณทั้งโทษ เมื่อธรรมชาติ จะหลอกล่อสรรพสัตว์ให้ติดอยู่ในกาม จะต้องเอาส่วน คุณมาล่อ เหมือนกับการโชว์ไส้เดือนเอาไว้ข้างนอก เพราะว่าถ้าเอาเบ็ดไว้ข้างนอกปลาจะไม่กิน เพราะอยากจะกินเหยื่อ จึงตกเป็นเหยื่อ ปลาทั้งหลาย เนื่องจากอยากจะกินเหยื่อไส้เดือน จึงตกเป็นเหยื่ออันโอชะ ของพรานเบ็ด ฉันใดก็ฉันนั้น สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไร้ปัญญา ไม่มีปัญญาจะรู้ ไม่ได้ฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมหลงติดอยู่ในคุณมกาม คุณของกามและ ทุกข์ เดือดร้อน เจ็บปวด แสนสาหัส จากโทษของกามในภายหลังนั่นเองนะญาติโยม เจริญธรรม ธรรมารักษา บุญรักษา วาสนาดีทุกๆคน เจริญพร